สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาเรียนรู้ดูเส้นวาสนา เส้นวาสนาที่ออกจากเนินวิปริตนะครับ เส้นที่ออกจากเนินวิปริตมันจะทำให้ชีวิตพลิกผันไปแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังสาระต่างๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นก็ต้องให้รู้ก่อนนะครับว่าเนินไหนเป็นเนินไหนก่อนนะครับมันจึงจะรู้ว่าเนินวิปริตมันอยู่ตรงไหนนะครับดูภาพเปรียบเทียบ นี่ครับเนินวิปริตมันจะอยู่ส้นมือ ฝั่งเนินจันทร์นะครับใต้เนินจันทร์ลงมานิดนึงนะครับ ก็คือเลขสิบเอ็ดเนี่ยตำแหน่งนี้คือเรียกว่าเนินวิปริตนะครับ วิปริตในนี้มันก็หมายความว่าความไม่แน่นอนนะครับคือความไม่แน่นอนขึ้นขึ้นลงลง มีมีหมดหมดเข้าเข้าออกออกได้แล้วหมดหมดแล้วจ่าย หาได้ใช้หมดนะไม่แน่นอนคือเป็นลักษณะ ใครที่มีวาสนาออกจากเนินวิปริตตรงนี้ด้วยมันคือความไม่แน่นอนแหละบวกเข้ามาแล้วนะครับส่วนเลขเก้านั่นคือเนินจันทร์นั่นแหละคือเนินจันทร์เนินอ่อนโยนนะครับในชื่อหนึ่งนะครับ เมื่อรู้จักเนินวิปริตอยู่ตรงไหนแล้วไปดูในขีดเส้นให้ดูนะครับคือประมาณนี้นะครับในแนวของวาสนาผู้ที่มีเส้นวาสนาออกจากเนินวิปริตเนี่ย มันทำให้ชีวิตพลิกผันจริงๆนะครับความพลิกผันเนี่ยมันจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของเส้นอื่นๆในมือด้วยเช่นกันนะครับอารมณ์ความคิดการตัดสินใจด้วยเช่นกัน และก็แนวลักษณะของเส้นด้วยเช่นกัน และปลายทางของเส้นด้วยเช่นกันว่ามันจะสั้นหรือยาวด้วยเช่นกัน มันจะเปลี่ยนแปลงไปดีหรือไม่ดีหรือแบบลุ่มดอนๆเนี่ย มันก็คือถ้ามีวาสนาออกจากเนินวิปริตเนี่ยใครที่มีในมือนะจงอย่ามั่นใจว่าชีวิตของตัวเอง ว่ามันจะดีเลิศตลอดชีวิตมันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นนะครับ ที่เห็นมาหลายร้อยคนนะ มันจะมีคำว่าไม่แน่นอน ต่อให้เกิดมามีชีวิตที่ดีก็ตาม ไม่เคยทำงานไม่เคยลำบากเลยนะ บางคนนะมีเส้นแบบนี้นะออกจากเนินวิปริตเนี่ย ยาวเลยเนี่ยมาอย่างนี้เลยเนี่ย เกิดมาเนี่ยได้ชีวิตที่ดี มีฐานะที่ดี เรียกว่าพ่อแม่มีฐานะที่ดี แต่พอชีวิตมันจะมีจุดเปลี่ยนคนเราจะมีจุดเปลี่ยนหักเหอยู่ เมื่อผู้นำในครอบครัวเสียชีวิตไป ลูกที่เคยอยู่สุขสบายมีเงินมีใช้เนี่ย เปลี่ยนต้องมาหาทำเองต้องมาสู้ชีวิตเอง เงินที่เคยใช้แบบคล่องมือก็ต้องเรียกว่าประหยัดใช้แล้วทีนี้ เงินทองมาใช้เยอะเหมือนเก่าไม่ได้แล้ว ต้องมาหาทำงานเองแล้วนะ เพราะเส้นวาสนาที่ออกจากเนินวิปริตเนี่ยมันคือความไม่แน่นอน แต่ถ้าเป็นเส้นยาวๆอย่างเส้นแรกที่ยาวๆเนี่ยนะครับ อันนี้นี่ถึงมันจะเปลี่ยนมันก็ยังถือว่าดีกว่าสองเส้นนี้สองเส้นที่สั้นๆนะดีกว่ายังไงก็คือหมายความว่าเจ้าตัวมีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีคู่ ที่ดีเป็นคู่มักจะเป็นชาวต่างชาติเข้ามา ได้คู่มามาเข้ามาช่วยอีกทีหนึ่งเพราะว่าแนวปลายของเส้นเนี่ย ของเส้นที่มันยาวๆเนี่ยมันทะลุผ่าน มันทะลุผ่านเส้นสมองขึ้นไปได้ถึงใจยาวขึ้นไปอย่างนี้ได้ นั่นแหละความไม่แน่นอนของตัวนี้ มันก็ไม่ถึงกับว่าลำบากไม่ถึงกับลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ขาด เงินไม่ขาดมือมากเหมือนเจ้าสองเส้นนี้นะครับถ้าเป็นแนวอย่าง เส้นที่สองนี่อันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนในระดับหนึ่งอยู่ในระดับกลางๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีนี่ตัวนี้ตัวที่สองนี่เมื่อมันมาแตะมาชนใต้เส้นสมองเนี่ยคือการรู้จักพลิกแพลงการทำงานเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ ไอ้ลักษณะแบบนี้นี่มันพึ่งตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ย เมื่อเจอจุดเปลี่ยนมันก็สามารถที่จะพลิกแพลงกับชีวิต ไปได้แต่ว่ามันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหมือนเดิมนะครับไอ้เส้นที่สองเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันกับเส้นที่สามไอ้นี่จะจะลำบากเลยถ้าเปลี่ยนชีวิตแรกๆจะดีก่อนนะทุกคนที่มีวาสนาออกจากเนินวิปริตนี่ช่วงแรกๆของชีวิตนี้มักจะดีก่อนเสมอ แต่พอมาเจอเส้นที่สามเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วลำบากเลยทีนี้ เออเปลี่ยนแล้วลำบาก ลำบากมากกว่าเพื่อนเลย สมมติว่ามีเงินมีทอง มีอะไรธุรกิจการงานเนี่ยพอมันมาพลิกมันมาเปลี่ยนก็คือตัวนี้เนี่ย เงินที่เคยคล่องมือต้องการเรียกว่ามาอยู่ในสถานะที่ต้องประหยัดอดออมในการใช้มากขึ้นบางคนนะถ้ามันเปลี่ยนหนักเปลี่ยนมากก็คือเคยมีบ้านเป็นของตัวเองก็พลิกเปลี่ยนมาในลักษณะต้องมาเช่าบ้านอยู่ ธุรกิจการงานเสียหายไงก็เนี่ยก็คือตัวตัวที่สามเนี่ย จะออกแนวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิ่งสั้น เข้าลาลำบากออกจากเนินวิปริตยิ่งเสียมากนะครับ ทีนี้มีคำถามว่ามันยังจะมีเส้นที่ลำบากกว่านี้อีกไหมมีครับ อ่ามันมีอีกอีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้ทุกเส้นทุกอย่างที่เอามาขีดให้ดู ล้วนมาแต่ประสบการณ์มือคนจริงๆทั้งนั้นนะครับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อย่างเส้นที่สี่นี่ก็เช่นกันนะครับเส้นที่ออกจากเนินวิปริตเส้นที่มันจะให้ความไม่แน่นอนพลิกผันเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือเส้นที่สี่ เส้นตัวนี้มันจะออกแนวคดๆมันจะคดมันจะสายก่อนนะครับมันจะคดกี่กี่คดก็ไม่รู้ละแต่มันต้องคดแน่ๆละ นะมีมีช่วง แผ่วช่วงเข้มช่วงชัดด้วยไอ้ที่มันคดเนี่ยแล้วก็ปลายแนวเส้นเนี่ยมันมักจะมาอยู่ประมาณนี้
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อยู่ในลาดลำบากนี่แหละไม่ไม่ผ่านลาดลำบากขึ้นไปนะครับ คนที่มีในลักษณะของแบบเส้นที่สี่เนี่ย วิถีชีวิตจะมีความพลิกผันมากสมมติถ้าเกิดมาจนก็จะมีคนรับเลี้ยง กำพร้าก็จะมีคนรับเลี้ยง เนี่ยเรียกว่าชีวิตช่วงแรกมันมักจะมาออกแนว มีอะไรที่เข้ามาช่วยก่อนเสมอนะครับถ้าลำบากกันนะ เพราะการที่เส้นมันคดสายก็คือความไม่แน่นอนแล้วนะ แล้วยังมาอยู่ในเนินวิปริตอีกมันยิ่งความไม่แน่นอนสองเด้งเข้าไปอีก แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคนที่มีเส้นออกจากเนินวิปริตแล้วคดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละวัยแต่ละวัยจะเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนมากกว่ากว่าเส้นที่มันแบบขึ้นตรงๆนะจะเปลี่ยนมากกว่าเปลี่ยนช่วงไหนก็คือช่วงแรกก็คือช่วงที่เจ้าของมือจำความได้นั่นแหละนะครับและช่วงเส้นที่มันไปหยุดด้วยเจ้าของมือยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในเส้นที่สี่เจ้าของมือยังมีชีวิตอยู่เป็นคนดังถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมาก็ร้องอ๋อคนนี้เหรอทุกทุกอย่างเลยแต่มัน มันนำเสนอแบบตรงๆไม่ได้ผมมีทั้งภาพมีทั้งมือมีทั้งวันเดือนปีเกิดครบเลยแหละ แต่มันนำเสนอแบบเปิดเผยไม่ได้ เพราะไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของมือ ก็เลยเก็บเอาไว้เพื่อเรียนรู้ศึกษานะครับชีวิตแรกๆดีครับดีทุกคน คนที่มีในเส้นสีแดงเนี่ยก็เหมือนกัน ได้แต่งงานมีชีวิตที่ดีหรูหราเลยล่ะ ชีวิตก็อย่างที่บอกมันจะมีการเปลี่ยนมาเป็นระยะระยะแต่ช่วงที่มาชัดเจนมากที่สุดก็คือเนี่ยช่วงเส้นที่มันหยุดนั่นแหละนะครับ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวชัดเจนนี่แหละคือช่วงเจ็บปวดของชีวิตเลยล่ะ จากคนที่มีชีวิตสุขสบายมีคนให้เกียรติเคารพนอบน้อม ปัจจุบันก็ต้องทำมาหากินเองหาเช้ากินค่ำอยู่บ้านเช่า ซื้อผ่อนบ้านประมาณนี้เลยนะครับ ลำบากมากอยู่ปัจจุบันนี้ และปัจจัยในการเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนดีเปลี่ยนร้ายเนี่ยมันก็คือปัจจัยของเส้นทั้งมือซ้ายมือขวาด้วย นะครับบางคนอาจจะมีเส้นในฝั่งมือซ้ายเนี่ยเสียมือขวาอาจจะไปดีก็ได้แต่บางคนเจอทั้งซ้ายทั้งขวา นะเจอทั้งซ้ายทั้งขวามันก็เลยเปลี่ยนแปลงเพศผัน เปลี่ยนบ่อยนะครับเปลี่ยนงานบ่อยบ้างเนี่ยเปลี่ยนการเปลี่ยนงานบ่อยมันก็คือจาก วาสนาตัวนี้ด้วยเช่นกันการเงินรายได้มันเลยไม่แน่นอนมันเลยขึ้นขึ้นลงลงไง นี่คือเป็นการยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเปรียบเทียบของวาสนาที่ออกจากเนินวิปริต ที่ทำให้ชีวิตพลิกผันและหักเหได้นะครับ แต่ในมือจริงๆเนี่ยนะมันยังมีเส้นตัดเส้นขีดเส้นขวางเส้นอะไรมาเป็นตัวพลิกมาเป็นตัวอุปสรรคเยอะอีกเหมือนเดิมนะ นั่นแหละคือรายละเอียดของแต่ละคนมันก็ย่อมจะมีความแตกต่างกันก็คือจุดนั้นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้มานำเสนอในแค่บางจุดบางตอนบางเส้นเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเส้นวาสนาจากเนินวิปริต ก่อนจบขอฝากไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ